เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe
พระครูมูลแห่งวัดสุทัศน์เป็นเพียงพระลูกวัดธรรมดาของวัดสุทัศน์เท่านั้น มีเรื่องเล่ากันว่า ท่านมีความสนใจในการสร้างพระเครื่องเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีส่วนร่วม ในการปลุกเสกพระกิ่งวัดสุทัศน์ตามวาระต่างๆ ที่ท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นแม่งานในพิธีจัดสร้าง หลังจากนั้นระหว่างที่พระครูมูลท่านพยายามรวบรวมมวลสารที่แตกหักชำรุดของสมเด็จวัดระฆังอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาเมื่อทราบว่าพระครูมูลกำลังรวบรวมชิ้นส่วนของพระชำรุดของพระสมเด็จวัดระฆังเพื่อนำมาสร้างพระ จึงนำเอาชิ้นส่วนชำรุดของพระสมเด็จวัดระฆังมาถวายท่าน ยิ่งสมัยนั้นคตินิยมคนไม่นิยมเอาพระที่หักชำรุดไว้บนบ้าน เกรงว่าจะเป็นลางร้าย ให้นำเอาพระที่แตกหักไปไว้ที่วัด กลายเป็นอานิสงส์ให้คนนำชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆังที่แตกหักชำรุดมามอบให้ท่านมากขึ้น เมื่อท่านรวบรวมชิ้นส่วนแตกหักชำรุดของพระสมเด็จวัดระฆังได้เพียงพอต่อความต้องการแล้ว ท่านจึงเอาชิ้นส่วนแตกหักพระสมเด็จวัดระฆังเหล่านั้น มาป่นให้ละเอียดและผสมกับปูนขาวเป็นเนื้อหาหลักแล้วสร้างเป็นพระสมเด็จขึ้นมาใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2485 เป็นพิมพ์เกศบัวตูม ด้านจำนวนการจัดสร้างนั้นไม่มีบันทึกถึงจำนวนที่สร้างอย่างชัดเจน พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมที่ท่านสร้างนั้นท่านได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกในวาระเดียวกันกับพระกิ่งพระชัยวัฒน์ ที่ทางวัดสุทัศน์จัดสร้างขึ้นในห้วงนั้น ด้านพุทธคุณของพระสมเด็จของพระครูมูลนั้น ในสมัยนั้นคนที่ได้รับแจกพระสมเด็จจากท่าน ต่างมีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดกันมากมายเพราะอยู่ในห้วงสงครามโลกครั้งที่สอง จึงเป็นที่นิยมกล่าวขวัญ ถึงพุทธคุณครบเครื่องทุกเรื่องทุกทางเหมือนสมเด็จวัดระฆัง ที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ปรากฏในสนามพระเครื่องคือพระสมเด็จของพระครูมูล ด้วยความที่มีเนื้อหาจัดจ้านใกล้เคียงเนื้อพระวรคังอย่างมาก มักมีการนำพระของท่านมาแกะเปลี่ยนพิมพ์ขายเป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง กระทั่งชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จของท่านก็นำไปแกะเป็นพระคะแนนแล้วหลอกว่าเป็นชิ้นส่วนสมเด็จวัดระฆังเช่นกัน คนที่ตาไม่ถึงก็โดนของปลอมกันละนาว
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ